สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ ใน topic ที่ว่าใครกำลังแอบชอบคุณอยู่ค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณให้ไพ่ Eight of Cups ค่ะ Three of Wands และใบสุดท้ายนะคะเป็น Judgment ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ เขาคนนั้นมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มีโอกาสมากค่ะ อาจจะเป็นคนที่ห่างกันไปนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไกลกันนะคะ อาจจะอยู่คนละต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือว่าไกลกันอยู่พอสมควรคนละภาคคนละจังหวัดนะคะ Three of Wands นะคะบ่งบอกถึงการรอคอยค่ะ Judgment นะคะเขารอคอยการที่กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เป็นคนไกลนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะ คุณได้ไพ่ Strength ค่ะ Seven of Swords นะคะ และอีกใบหนึ่งค่ะเป็น Queen of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นนะคะ มีโอกาสเป็นคนราศีสิงห์หรือจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็มีโอกาสมากๆนะคะ ตัวของ Seven of Swords เนี่ยบ่งบอกถึงการแอบชอบแอบส่องแอบมองอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มาบอกคุณว่าชอบคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะชอบคุณในความอ่อนโยน ความน่ารักความสดใสของคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Pentacles ค่ะ Tower นะคะ และใบสุดท้ายนะคะเป็น Six of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 เขาคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยนะคะ เหมือนอยู่กันในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ Tower ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณอาจจะตัดโอกาสเขาไป หรือว่าคุณกับเขาอาจจะเลิกกันแล้วนะคะ หรือทะเลาะกันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะได้เนาะ ตัวของ Six of Wands ขึ้นมานะคะบ่งบอกว่าเขาต้องการกลับมานะคะ ต้องการกลับมาเป็นคนรัก กลับมาเป็นความรักกันซึ่งกันและกันใหม่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ต้องการ return นั่นเองค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ